ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ในช่วงปี48นะปลายปี
ครับครับ
48ปลายปี48นี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
เออ
ผมก็ไปหา หมอที่ คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเนี่ยเป็น 3-4 เม็ดเขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คันฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนึงฮะ
คันเกา จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ <laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
แล้ว ก็ทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ10 วันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆ
สะเก็ด
เป็นสะเก็ดนะฮะ
อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงก็เป็นเส้นนะ เป็นเส้นมามันถูกหนังมันก็เจ็บก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอาเชือกครับ
อืมอืม
มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เพราะลูกชายบอกพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะนี่ลูกมามัดพ่อ
นะครับ มัดแบบไม่ให้เกาอ่ะเขาสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกา
ครับ ครับพอดี น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะ
ครับ
เขาเล่น คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
พอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมก็คลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยครับมันขึ้น
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์งอน
ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
<laughs> ครับ
ตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โทรที่คนที่ขายครับ
ครับ อ่าอ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง <coughs> คุณเมย์บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ผมบอกผมอยู่บางซื่ออยู่ตรงนี้นี้ก็บอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก15 วันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ย น้องที่เขามาเนี่ยให้กินเช้าสอง
ครับ เช้า2 เม็ด
เม็ด ช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
2 เม็ด
2 เม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
น้ำมังคุดเมื่อก่อนกินก่อนนอน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็น กินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไป4
ครับ
ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
อืม
ก็เหลือ มื้อละ2 เม็ด
ครับ
จาก4เหลือ
อือฮึ
2 ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียว
ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ฮะใช่ฮะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
ปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลย
ปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปว ดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อทั้งร่างกายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
คุณอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
ก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
วันละ1 เม็ดแล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดร.พิเชษฐ์ซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดร.พิเชษฐ์ก็เลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอาร์ทรินอกมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา แพรคานิลเนี่ยไประหว่างที่ทานแอตรินอกก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง3 เดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแพรคานิลปรากฏว่าหลังจาก3 เดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว ANA ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็6 เดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่า ANA เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจาก6 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้ง6 เดือนเลยนะฮะ
แล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อ2 เดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยปกติหมดฮะ
ไปตรวจเจออุลตราซาวด์ตรวจเจอว่ามีเนื้องอกที่โพรงมดลูกอะค่ะด้านหลังขนาดประมาณ2 เซนกว่าเกือบ3 เซน
2 เซนกว่า1เม็ด
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยค่ะ
1เม็ดนะฮะ มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วก็พังผืดรวมทั้งถุงน้ำด้วยค่ะคุณหมอบอกว่าต้องดูอาการสักระยะหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทีหลังก็คงต้องผ่าออกต้อง ผ่าเนื้องอกออก
คือคุณหมอแนะนำว่ายังไงต้องผ่าออก
ค่ะค่ะยังไงก็ต้องผ่าออก
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อไหร่ครับ
เมื่อที่ตรวจเจอเนื้องอกนี่เมื่อ26 กันยาค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะปีที่แล้วค่ะ
4 ถึง 5 เดือนที่แล้วนะฮะแต่แล้วคุณหมอบอกต้องผ่า
ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะฮะ
ต้องผ่าก็กลัวเหมือนกันว่าโอ้ถ้าเปื่อผ่าตัดก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เผอิญรู้จักกับบิมใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
ทีมงานนะคะเขาก็แนะนำบอกว่า
ครับ
ลองทานบิมดูสิจะหายนะ หายจากการพวกเนื้องอกอะไรเงี้ยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผ่าตัดเลย
ทีมงานบอกว่าลองทานดู
ค่ะลองทาน
สัก 2 เดือน
ค่ะสัก2 เดือนแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลใหม่ ดูซิว่าผลจะเป็นยังไงว่า เนื้องอกที่เราเป็นเนี่ยจะเล็กลงไหมก็ไม่มีหายไปหมดเลยค่ะ
ปกติหมด
ค่ะปกติหมด
ทุกวันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรละ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะ
แข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ
เนื้องอกก็ไม่มี
ค่ะ
ช็อกโกแลตซีสต์ก็หายไป
ค่ะค่ะ
แข็งแรงขึ้นเลย
หายหมดทุกอย่างค่ะ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มค่ะ ทาน
<laughs> ผมก็ว่าคุ้มนะฮะไม่ต้องผ่าตัดที่สำคัญเลยไม่ต้องคือร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะให้หมอมาผ่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีดไม่ได้เอาไว้ผ่ามนุษย์นะฮะ <laughs> ถ้าเกิดไม่เจ็บป่วยจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับคุณณวราครับ